ลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาท ที่อยู่ในบัตรประชาชนไม่ตรงกับทะเบียนบ้านทำอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนไปฟังพร้อม ๆ กันนะคะใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ทุกวันเลยนะคะจะมีคนมาคอมเมนต์ถามนะแล้วก็คำถามที่มีคนถามเยอะเลยนะคะนั่นก็คือว่าทำอย่างไรดีนะคะที่อยู่ในบัตรประชาชนไม่ตรงกับทะเบียนบ้าน ซึ่งปกติแล้วนะคะ ที่อยู่ในบัตรประชาชนต้องเป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านค่ะ ในกรณีนี้น่าจะเกิดจากการที่เราย้ายทะเบียนบ้านแล้วนะคะ และเราไม่ได้ไปทำบัตรประชาชนใหม่นะคะ ซึ่งโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี้เขายึดที่อยู่ที่ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนั่นเองค่ะ เวลาเราลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปตรวจสอบข้อมูลของเรานะคะ ว่าเรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไหนพื้นที่ไหน ดังนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครนะที่อยู่ในบัตรประชาชนเนี่ยไม่ตรงกับทะเบียนบ้านนะคะวิธีแก้ไขที่จะทำให้มันตรงกันนะคะก็ง่าย ๆเลยนะคะ ไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่ค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยการถ่ายบัตรประชาชนใหม่สามารถทำที่อำเภอไหนก็ได้ทำที่ไหนก็ได้นะทุกคน รวมไปถึงศูนย์บริการนะคะ One Stop Service ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าก็สามารถไปถ่ายได้เลยนะคะ นอกเวลาราชการก็ไปถ่ายในห้างได้เลยนะคะหรือว่าใครที่สะดวกไปอำเภอไปสำนักงานเขตก็ไปถ่ายบัตรประชาชนให้ถูกต้องตรงกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในการขั้นตอนตรวจสอบข้อมูลใครที่ลงทะเบียนเงินดิจิทัลแล้วนะคะ สถานะอยู่ในเลข 3 แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะ อันนี้ก็มีหลายคนถามเยอะเหมือนกันว่าอยู่เลข 3 แล้วต้องทำยังไงต่อทำยังไงดีนะคะคำตอบคือไม่ต้องทำอะไรนะทุกคน รอแจ้งผลการลงทะเบียนในวันที่ 22 กันยายนเป็นต้นไปนะคะ สถานะเราก็จะขยับไปที่ 4 หรือ 5 นะคะ 4 ก็คือไม่ได้สิทธิ์นะ สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ ส่วน 5 เนี่ยก็คือได้รับสิทธิ์แน่นอน แล้วก็รอใช้เงินพร้อมกันในเดือนธันวาคม ส่วนใครสถานะติดอยู่ที่เลข 2 นะคะ อยากจะแก้ไขตอนนี้เลยนะคะ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ Digital ID นะคะทุกคนไปกำหนด User นะคะ ไปยืนยันตัวตน หรือและก็ตั้ง password ตรงนั้นได้ และกลับมาล็อกอินที่แอปทางรัฐได้เลย เข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่อยากทำตอนนี้นะ อยากจะรอแอปพลิเคชันทางรัฐ เขาเปิดให้สมัครสมาชิกนะคะ ก็รอได้นะคะ ทาง Facebook Fanpage DGA Thailand นั้นได้บอกไว้แล้วนะคะว่า ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกแอปทางรัฐเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดให้สมัครเร็วๆนี้นะคะ ก็ติดตามกันได้เลยค่ะทุกคนแล้วก็ระวังเพจปลอมลิงก์ปลอมกันด้วยนะคะ ระบาดหนักแล้วนะตอนนี้นะคะ เป็นช่องทางให้มิจฉาชีพนั้นนะคะทำ fake news นะทำข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะคะ หรือว่าหลอกให้คนเข้าไปคลิกลิงก์ดูดข้อมูลได้นะคะ ทุกคนแล้วก็ถ้าใครใช้แอปทางรัฐนี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะเขาก็มีชี้แจงแล้วนะคะ ว่าแอปทางรัฐปลอดภัยแน่ๆนะคะ ทุกคนใครที่ลงทะเบียนไปแล้วก็รอกันนะคะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์กันไว้ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ